ลดความอยากบุหรี่ทำให้เรารู้สึกอยากบุหรี่ได้น้อยลงนะครับ CON สเปรย์คือสเปรย์สมุนไพรครับที่เหมาะสำหรับคนที่อยากลดหรือเลิกจากการสูบบุหรี่นั่นเองครับผม สรรพคุณนี่เนื่องจากว่าเป็นสมุนไพรนะครับสารสกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิดนะครับที่ช่วยในเรื่องของลดความอยากบุหรี่ทำให้เรารู้สึกอยากบุหรี่ได้น้อยลงนะครับร่วมกับขจัดสารพิษที่ตกค้างในพวกหลอดลมในร่างกายของเรานะครับพวกนิโคตินพวกทาในร่างกายตรงนี้ครับจะมีสมุนไพรที่ช่วยขจัดสารพิษตรงนี้ด้วยและทำให้ต้านอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายเรากระชุ่มกระชวยนะครับรู้สึกกระปรี้กระเปร่าหลังจากที่เราเลิกบุหรี่นั่นเองครับหรืออาการข้างเคียงก็จะน้อยลงครับผม สมุนไพรจะเป็นกลุ่มหลายตัวนะครับเช่นหญ้าดอกขาวนะครับช่วยลดการอยากบุหรี่นะครับมีใบเมี่ยงใบเมี่ยงนี่คุณสมบัติเด่นที่สำคัญเลยทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับมีวิตามินซีสูงจากมะขามป้อมนะครับมะขามป้อมนี่ก็คือวิตามินซีสูงมากและช่วยในการเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระที่สูงด้วยแล้วก็มีรางจืดรางจืดนี่คือต้านสารพิษนะครับที่ตกค้างในร่างกายของเราตามพวกหลอดลมเส้นเลือดอะไรพวกนี้ครับพวกทาพวกนิโคตินอะไรพวกอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีสมุนไพรหลายตัวเลยที่ลดความอยากเพราะว่าคนสูบบุหรี่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าลองใช้ตัว CON สเปรย์เนี่ยจะรู้สึกว่ารสชาติของบุหรี่จะเปลี่ยนไปนะครับทำให้รู้สึกว่าไม่อยากบุหรี่นั่นเองครับ ช่วยได้จริงแน่นอนครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากเพราะว่าตัวนี้เองเป็นสมุนไพรนะครับสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็พ่นสเปรย์นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับจะทำให้ลดความอยากบุหรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนครับ